นอนลง
สวัสดีค่ะ นอนลงนอนลง
ครับ
รับลงรับลง รับลง <laughs> ตัง ตังรับลงรับลง
ครับ
ตังตังยันนี้แล้ว ตังมาพี่ เฮ้ยข้างหาเขาอีก
เอานอนลง นอน คุณก่อนนอนลง
พัดขี้ดินออกก่อน
นอน
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
รับ มา รับลงมา มา รับลง รับลง รับมา
รับลงรับลงไอ้ยา
ขึ้นหล่นนี่
ให้พ่อปัดออกให้ดีๆก่อนเป็นตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง สิไปใส่ จำได้บ่ล่ะ ตัวหยังล่ะนั่นฮะ จำกันได้บ่ หางยานหาง
หอมเลยคุณแม่อาบน้ำไหม คุณขาวๆมีแป้ง
บ่ หนังเขาเองกับเนื้อเขาเนาะข้างในค่ะ
เลี้ยงดีแล้ว เขาเครื่องยังเก็บเลี้ยงดี
เอากับใบมีดนั่นดีเนาะอันนั้น
มา มา มา
อาบน้ำอาบน้ำ ไปเถอะคุณนาย คุณนายนี่อาบเรียบร้อยแล้วคุณนาย คุณนายอาบเรียบร้อย หืม อาบน้ำแล้วคุณนาย เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าอ้วนแล้วก็แตก มื้อนี้ฝนบ่ตกอีกบ่มื้อนี้ อาบน้ำอาบน้ำขัดผิว
ไม่ให้กินว่า
กินแล้ว น้ำก็ไหลค่อยๆ ยืนดียืนดี พ่อสิอาบน้ำให้ ตังมาพี้
แล้วก็ทักมาหาผู้ตายนะ
ไปทางใด อาบน้ำแล้ว ไปหาคุณนายติ ไปทางใดพุ้น ไปพุ้นเนาะ นั่นๆๆๆ แล่นนั่น ตัง โอ้ ไปลุมหมาเขาแล้ว มา มา ตัง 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 พ่อใหญ่อ้วน เดี๋ยว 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 ถอย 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 ไปแล้ว โอ้ย ช้างงาเพิ่นเด้อนั่น โอ้ย โอ้ย แล่นนำตัง โอ้ โอ้ เห็นผู้บ่าว เห็นผู้บ่าวแล้วนี่ แล่นนำหมา ไอ้เจ้า โอ้ ผู้บ่าวมาลักลัดไว้ อยู่เลย มา มา ตัง ตัง โอ้ย จับตัง จับตัง โอ้ย น้อง มา มา กลับบ้านกลับบ้านคุณนาย โอ้ย ใจจักแลนในก้นเขาหล่น นั่นนั่นให้มาบ่อยากมาได้เธอนี่อยากแว่ได้นี่ ตังไปแล้ว ก็ไผเพิ่นมามามา เด้อมาเด้อมาเด้อ หันนั่น ไปเธอทีบเธอเด่นนั่น เด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อมาเด้อ เพชรมา ไปไป นี่คุณนาย คุณนายอย่าดื้อคุณนาย ฮะ ไปทางไหนอีก ต้นไม้เพิ่นได้น่ะต้นบักม่วงเพิ่น โอ้ยคัน ต้นไม้เขาสิบ่หักติเจ้า เบิ่งคุ้ยนนเนียนนนเนียนอยู่พุ่น เออ คันคักคันแน่นี่ คุณนาย อย่าดื้อเด้อคุณนายบอกคุณนาย
ลุกขึ้น ลุก
โอ้ยคันเด้นอคันเด้นอ คันแห้งคันแห้ง <laughs> โอ้ย นั่นไปคาบอหย่างเขามัน คาบน้ำมันพืชมา <laughs> ไปแล้วคาบน้ำมันพืชเข้าไปแล้วพุ่นขวดน้ำมันพืช <laughs> ต้นไม้เพิ่นสิบ่หักติ ไปไปต้นกล้วยเพิ่นปลูกใหม่นั่น มามามา มาคุณนาย โอ้ยหลุดหัวอีกเลย <laughs> ไปไปไป ไปคุณนายเมือบ้าน ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปไป เมือบ้านเฮาแล้ว ตกใจหมดโลดเนาะแล่นเพชรมาเด้อมาเด้อเพชร นั่น กิ๊ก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 
แล่นพอดีเลย
ผู้ดีตัวผู้บ่าวบัวงามรัดไว้ <laughs> ผู้บ่าวบัวงามรัดไว้ติล่ะ คุณนายก็แล่นนำหมาเพิ่น ให้คุณนายแน่นี่ คุณนายอย่าดื้อหลาย บอกคุณนาย มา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  มาเด้อ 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 ไปเข้ามานอน <laughs> คุณนายขี้ดื้อ ดื้อแฮงพี่น้องเอ้ย เห็นเขาบ่ได้แล่นใส่เลย ด่าเลย อุ้มด่าเลย อย่าดื้อหลาย บอกคุณนาย แล่นปิดเลยติ แล่นนำก้นตังเลย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ